จอห์นพามาจรวันนี้ วันนี้เราจะพาไปไหนกันคะ
ไปบ้านผีสิงนะฮะเราก็อยู่กันที่
เดอะมอลล์บางแค
ไม่ใช่
อะไรคะ
เดอะมอลล์บางแค เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคนะครับ ชื่อเต็มๆของเขาเป็นอย่างนี้
แต่ว่าเรียกสั้นๆว่าเดอะมอลล์บางแคทุกคนก็รู้จัก
ใช่นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เวลา บ่ายโมงห้าสิบ
บ่ายสองแล้วกัน
มาในตรีมชุดอะไรครับเนี่ย
ชุดวิ่งสะดวก
<laughs> มาวิ่งหนีผีกันนะครับ ส่วนผมก็จะเป็นชุดในลักษณะแบบ ฮาโลวีนเนาะ
ฮาโลวีนกลัวเขาไม่รู้ว่ามันฮาโลวีนอะ
ใช่ เราจะไปที่ชั้นไหนกัน
เราไปหาของกินก่อนนะ
เดี๋ยวขึ้นไปชั้นบนก่อนแล้วกัน นะครับ แล้วก็
แล้วก็
ตอนนี้เราก็เดินมาชั้นหนึ่งนะครับ มีวงมีแวะรองเท้าลดราคงลดราคา นี่รองเท้าฟุตซอล บาโอจินะครับ นี่ รองเท้าวิ่งนะครับ เขากำลังเขาไม่เอาแล้วแหละ เพราะว่าเขาไปได้ Adidas มาใหม่ตัวนี้
มีคนซื้อให้
Adizero
มีคนซื้อให้
ใครซื้อให้กัน <laughs> สายปี โหรองเท้าสวยเยอะแยะเลย Skechers สวยมากอะตัวเนี้ย
ขอจับหน่อย
สวยมากชอบรองเท้าที่แบบพื้นสูงๆอะ Discount สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสื้อวอลเลย์บอล นี่เขาจะไปเมืองหนาวก็ต้องหาเสื้อกันยาวไว้หน่อย <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆครับ โอ้โห
สวยนะเนี่ย
The North Face ครับ
แต่ว่า
นุ่มมาก โซนนี้ก็จะเป็นโซน sports นะครับ นี่โซน camping นะครับสำหรับสาย camping นี่ ใส่อย่างนี้
ไปเดินป่า
<laughs> ไม่ต้องกลัวหนาว อันนี้ก็จะเป็นโซน ว่ายน้ำนะครับก็เลย
ดูบาลานซ์ใส่ดีนะ
เจ็ดสี่ศูนย์นะครับ โอ้ สวยมากตัวนี้ สวยนะตัวนี้ สีเขียวเหนียวซับ
อันนี้สีแบบนี้
สีนี่ใช่ไหมแต่สีนี่ก็สวยนะ โซนนี้ Nike แล้วก็โซนนี้ครับ เป็นรองเท้าที่ ผมชอบที่สุดแบรนด์หนึ่งเลยนะ ในการใช้ ก็คือฮาโก้
โฮก้า
เบาหวิวนะครับ สองพันเก้า ตัวนี้ คุณปลามาพรเขาก็จะชอบใส่ไปทำงานนะครับ แล้วก็ใส่เลอะเทอะให้คนอื่นซัก เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆ
พูดกับพี่
แลนวิ่งหมดเลย เห็นแล้วกิเลสเกิด
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า ออนส์ ออนส์นะครับ เอซิก นะครับฝั่งนี้ เอซิก ก็ใช่ย่อยนะ
เพราะว่ากระแส
สวย
สวยเฉย
ใช่พวกช่วงนี้ก็ กระแสวิ่งก็กำลังมา โอ้ มีน้ำตกด้วย อยากเล่นน้ำตกไหม
ใช่น้ำตก
ปีนี้คุณบอกว่าคุณอยากเจอน้ำตก
ทำแล้ว
<laughs> ซ้ำจุใจมาก
ทำทำ
ไปหลายที่มากครับปีนี้ หลังจากนางอกหักมาหลายปี โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราไปหาอะไรกินดีกว่า ไปที่ food court ของเดอะมอลล์
อยู่ตรงไหนกัน
ไม่รู้ไปตามยถากรรม
แล้วว่าชั้นบนๆนะ
อันนี้ก็บนแล้วนะ ไปดูกันเลย ขึ้นมาก็เจอเลย
กินอะไรดี
ชูบาชาบูอีกแล้ว
อาจจะต้องยูเทิร์น เฮ้ยมันมีแค่นี้เหรอเนี่ย
ใช่
โน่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 
ขึ้นอีก
ไม่หมายถึงว่า
อุ้ย รูโด เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เป็นการ์ตูนเรื่องใหม่ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คัตสึยะ
อืม ไม่หิวแต่อยากกิน
อยาก อยากลองเฉยๆครับ อ่ะ เรามาอยู่หน้าร้านแล้ว เอาครับ ไม่สนใจโลกแล้วครับ นางเดินเข้าไปแล้ว ตอนนี้ ไม่สนใจใครทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามานั่งกันนะฮะ ที่ร้าน ตรงนี้เลยฮะ ตรงนี้เลยไหม
ใช่ใช่
โอ้โห หน้าร้านเลยครับผม อันนี้จะกินอะไรครับ ครับ ของกินอยู่นะครับ
นี่ไงของกินเล่น
ทำไมเราต้องกินก่อนเข้าบ้านผีสิงด้วย
เพราะว่าเราต้องวิ่งหนีผี
แล้วเราจะวิ่งไหวหรือเปล่า
ไหว หรือว่าไม่ไหว
นางก็เลือกของกินเนี่ย ไม่เคยแพ้ใคร ถามว่ากินได้เยอะไหม โนโน
เยอะ
กินได้กระจิริด ได้มาแล้วนะครับ สำหรับคนที่ดีไฮเดรต
เฮ้ย
เป็นน้ำอะไรครับ
ชอบรสนี้มาก
รสอะไร
ชาเขียวข้าวคั่ว
ขอชิมหน่อยครับ ทำไมไม่ดึงหลอดให้มันแบบว่าโค้งได้ อ๋อ มันโค้งไม่ได้ หนากว่าแล้วหนึ่งครับผม
เป็นไงหอมไหม
มันเหมือนมีกลิ่นข้าวคั่ว
อ้าว
<laughs>
<laughs> ก็ชาเขียวกลิ่นข้าวคั่วค่ะก็ต้องมีกลิ่น
อื ม
เขาก็บอกว่าเขาชอบรสนี้
อันนี้ของกินยำยำมาแล้ว เป็นผัก
ยำแยมไหม
ยำยำมาก
ยำแยมน้อยน้อย
และแล้วเขาก็ได้ของกินเข้ามาแล้วนะครับ
ไม่ใช่อันนี้คือปกติเซตเดียวมันกินคนเดียวอันนี้เรากินด้วยกัน
อ่า เรา เราจะมากิน เราไม่ได้หิวขนาดนั้น เราก็เลยสั่งมาชุดเดียวเพื่อกินยำยำ
รู้จักปะปะกินยำแยมอ่ะ
ก็จะกินนิดเดียวนะครับ แต่ว่ากินแบบว่าพอรองท้อง เดี๋ยววิ่งไม่ออก
นี่อันนี้
นี่ นี่เป็นไก่
น่ากินมากเลย
อันนี้อะไรอ่ะ
หมูมันเป็นทรัฟเฟิลทัฟเห็ดทรัฟเฟิล
อันนี้น้ำซุป อันนี้อร่อยมาก ผมเคยกินแล้ว
เหลืออะไรอีกอันหนึ่งไหมนะ หรือเขาสั่งมาแค่นี้วะ
หมดแล้ว
เออแค่นี้แหละแค่นี้แหละ
เดี๋ยวเราไปเอสกันนะครับ ก็ก็
แล้วก็
หลังจากที่ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ คุณผู้หญิงเขาก็ฟาดเรียบ ทำหมดเลยครับ
ใช้อะไรบ้างคะ
กำลังเช็คบิลอยู่นะครับ แล้วก็เดินออกมา ยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะครับ อ่าอิ่มมาก โอเคครับพอหลังจากที่เรากินเสร็จแล้ว เราก็เริ่ม ง่วงไม่ไหว เราจะไปที่ป่าช้ากันเลยนะครับ
ที่ไหนบ้างที่ไหนบ้าง
ก็มันมีอยู่สี่ที่ที่พูดไปแล้วครับ
อ่าที่ไหนบ้างคะ
ก็มีอนามัยร้าง
นึก
โรงเรียน
นึกนึก
สำนักงาน
นึกนึกนึก อย่างวะอีกอันนึง
อะไรอีกวะ
อย่างวะ
สำนักงานเสร็จ
อันนี้มันเป็นการทวนความจำนะคะว่าคุณเนี่ยมีความจำระยะสั้นหรือว่าระยะยาวมากแค่ไหน
โอเคครับ
<laughs> จำไม่ได้
จำไม่ได้ เดี๋ยวเราไปดูหน้างานอ๋อบ้านเลขที่สิบสาม
บ้านเลขที่สิบสาม เป็นชมเขาเลยเขากิน
โอ้โหอันนี้อยู่ชั้นสามของ อ่า เดอะมอลล์
นี่ไงสิ่งที่เราหา
โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห ของกินยำๆอยู่ทั้งบน อะไรครับเนี่ย โอ้โห ละลานตาเต็มไปหมดนะครับ เดินเหมือนรู้ทางอ่ะ เดินไวมาก เดี๋ยวเราจะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ โอ้กระโจ เสื้อผ้า หน้าเพ
ต้องให้พี่นีมาอธิบายใหม่ละอี ยื่นภาษีอะไรเนี่ย
คาโก้เป็นแบบเอ่อหัว
นี่แซงลุคนี้เลย
เฟี้ยวเลยปะ เราก็มาถึงกันแล้ว ป่าช้าแตกทุกคน แตกไหม
แปลกมาก
คนเยอะมากนะครับ อือหือ เราก็มาเจอน้าผีเลยอันดับแรก เอาเข้าป่าช้าเสร็จ เราจะไปดูหนังเรื่องนี้ต่อ อันนง เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับน้าผีกันดีกว่าครับ น้าผี ถ่ายวิดีโอกับน้าผีกันดีกว่า
ไม่เป็นไรค่ะถ่ายก่อนได้เลย อุ้ยน่ารักจัง
ตอนนี้เราก็ กำลังแลกตั๋วอยู่นะครับ ตื่นเต้นไหม <laughs> เรียบร้อยแล้วมีของแถมด้วยนะครับ เย้ อันนี้ก็ wristband ใส่เลย ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวเราจะไปซื้อของกันสามร้อยบาท
ซื้ออะไรก่อน
ไม่รู้
<laughs> โอเค ดูบรรยากาศด้านหน้างานนะครับ น้าผีผีหัวขาด
ใครดี
แล้วก็มีชุดแฟนซีนะครับ
เฮ้ย
มาแล้วครับ
ธรรมชาติ
คือใคร
เป็นอินฟู
อ่าฮะ
ไปขอถ่ายรูปไหม
ไม่
โอ้ยให้เขาไปก่อนก็ได้ ที่จะเป็นแบบว่าเล็บยาว
อันนี้ก็ ผู้เข้าชมบ้านผีสิงอันนี้ โอ้ย น้องหมา แต่งเป็นผี โอเค เราจะเข้าเลยหรือเปล่าครับผม
ๆหรือว่าค่อยออกมาให้คนอื่น
ค่อยออกมาให้คนอื่นก็ได้
ไป
เดี๋ยวเราไปก่อนนะครับ ไปฝากกระเป๋าก่อน โอเคเค โกโก้ เราอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับทุกคน เพราะว่าข้างในน่าจะถ่ายไม่ได้ ก็จบไปแล้วสำหรับบ้านผีสิงสองหลังก็แหบแห้งไปเลย ตอนนี้ก็สี่โมงแล้ว เดี๋ยวเราไปไปชมการประกวด แต่งกายชุดฮาโลวีนนะครับ ปีนี้บอกเลยว่าสุดจริง คนเยอะมาก
สวัสดีครับแฟนคลับของ The Ghost Radio ปรบมือหน่อย
คนเยอะจริง
สวัสดีครับผมเจมส์ณัฐพงศ์กุลกัญญาดีครับเมื่อสักครู่ที่ท่านชมไปนะครับนั่นคืองาน
เฮ้ยเจง หลอนมาก
The Ghost Halloween นะครับครั้งที่หนึ่งและปีนี้ครับเขากลับมายิ่งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะฮะแน่นอนครับวันนี้วันที่
บ้านบ้าน โอ้โหหนัง
สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับนั่นคือวันที่สุดท้ายของเดือนนี้
ครับตอนนี้เรารอชมติดขอบเวทีเลยไหม
มีความน่ากลัวความสยองนะครับบ้านหมายเลขสิบสามนะฮะ
ติดขอบเวทีมาก ไม่เชื่อดู
นี่ทุกคนดูตั้งใจฟังมากนะครับเหมือนฟังพี่แจ็คจัดรายการ The Ghost เลยใช่ไหมครับไหนใครเป็นแบบแฟนคลับพี่แจ็ค The Ghost บ้างครับติดตามตลอดเลยทุกเรื่องเลยโอ้โห โทษนะครับ
ฟังฟังขณะทำงานก็ฟัง
อ๋อนี่โอเค
ใช
นะฮะเราก็ตกใจมีเรื่องเล่านะครับทุก
่ เมื่อกี้นี้เดาเท่าไหร่นะคะ
เอ็ดยี่สิบ
ห้อง
ยี่สิบ
เอ็ดค่ะ
คุณครูมีเรื่องเล่านะครับตีโมเดลร้าง
เอ็ด เอาใหม่เอาใหม่
ขออีกที
ก็มีนะฮะหรือถ้าเกิดใครรู้สึก
เยอะกว่านั้น
ยี่สิบแปด
ว่า
สามสิบค่ะ
อุปกรณ์ทางการแพทย์
อันนี้อะไร
ผมมีหนึ่งห้องแนะนำมีป้ายแนะนำนั่น
อ่าเดาเดาเดานั้นอ่ะ
แต่หน้าเด็กมากหน้าเด็ก
คือศูนย์อนามัยเก่าแก่
สาม
ไม่ถึงถึง
สามห้า
นะครับทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้มีโอกาส
สาม
สามห้าสามหกประมาณนี้
เข้าไปข้างในหรือคุณกำลังจะเข้าไปข้างในนะครับสังเกตให้
อ่ะให้ถ่าย
แต่หน้าเด็ก
ดีนะครับว่า
หน้าเด็ก
เอา
สิ่งของ
แต่รู้แล้ว
จริง
ที่เขาเอามาตกแต่งเพื่อทำให้
รู้ได้ไงว่าอายุมากกว่า
ๆคิด
เดา
พวกเราเนี่ยตื่นกลัวหรือ
คิด
คิด
รู้สึกตื่นเต้นเนี่ย
ดูมีวุฒิภาวะกว่าละ
ใช่
มันเป็นของจริงหรือ
สามเจ็ด
เราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าพี่แจ็คจะเล่นอะไรกับเราบ้างนะฮะและสุดท้ายครับผมมี
อุ้ย
ไปด้วยกันก็เป็นเพื่อนกันได้อะ
สำนักงานหลอนนะครับอยู่ขวามือผมครับเอเวอรี่
ไอ
สามสอง
พลัสนะครับ
สามสาม
บอกเลยว่าสำนักงานนี้
แม่ไม่เข้าด้วยเหรอ
เดี๋ยวแม่เข้ามา
ไม่เข้าโดน
ไม่แม่อายุเยอะแล้ว
อ๋อ แล้วจองอันไหนไหมแก แล้วแม่จะนั่งไหน <laughs> นี่จะเป็นด้านหน้าของป่าช้าแตก
น้องเขาก็มีความสามารถ
และหลังที่สามของเราที่เราจะไปก็คือ
อนามัยหลอน
อนามัย
อ่ะนะ
เรากำลังจะเข้าบ้านหลังที่สามศูนย์อนามัยที่
อ๋อยิ่งๆหน่อยทำไมถึงชอบ feel นี้ครับ
ตำบลดงพีดุ โอเค หลังจากที่เราออกมาจาก
เดี๋ยวยายไปเล่นด้วย
อนามัยหลอนนะครับ น่ากลัวจริง
เดี๋ยวกลับมานะ ไม่กลับมายายวิ่งตามนะ
<laughs> ยายเดินให้มันไหวก่อน
พอแดงนะครับงานก็ทำเจ้าของก็เป็นนะครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
รางวัลก็ให้นะ ทำทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับขอบคุณที่ครับขอบคุณ
เราแตกแล้ว
ฮะ
เจ้าสาวสุดเพชรนะครับที่
เราแตกไปแล้ว
ใช่
คุณพี่ผู้ชายบอกว่ารักพรีเมียมระดับ
เขาเล่นครบแล้ว
ปีนโชว์หน่อย
Southeast Asia รอคุณอยู่และที่สำคัญนะครับใครเป็นแฟนคลับ
มาเข้าบ้านกัน อันนี้คือบรรยากาศนะครับ สมอง อุ้ยตอนนี้หลงทางอ่ะ
ที่ไหนเนี่ย
กลับบ้าน กลับบ้านกัน น่ากลัวมากเดินไปเร็วๆไหวไหม
ไม่ไหว
โอ้ยมีหนังกลางแปลงด้วยอ่ะ เดินเดินตรงไป
เจอหน่อย
อุ้ยหลุมศพหรือเปล่า
เฮ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยศพ
ส้ม
กะโหลก
นึกว่ามะพร้าว มีคนกลางแปลงด้วย
มีหนังกลางแปลงด้วย
สวัสดีค่ะ
<laughs>
แต่ไม่บอกเราว่าเป็นวิดีโอหรือเป็นอะไร
วิดีโอ
วิดีโอ only นะ
เอานะ
น่ากลัวมากเลย โอเค ตอนนี้เราก็เล่นกันครบสี่
หลังแล้ว
บ้าน สี่หลัง
เออบ้านสี่หลัง
บ้านผีสิง สี่หลัง
สนุกนะ
เป็นไงบ้าง
ให้อันดับหนึ่งสำหรับเขาน่าจะเป็นสำนักงาน เพราะว่ามันเข้าหลังแรกมันยังไม่มีแบบว่าภูมิคุ้มกันอ่ะ
อ่ายังเลยน่ากลัวเหมือนกันเหมือนกั่
ใช
น
อันดับที่สองให้โรงเรียน
อันที่สองเขาให้โรงพยาบาล
โรงเรียน
โรงพยาบาลโรงเรียน
โรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็บ้านเลขที่สิบสาม
แล้วก็ บ้านเลขที่สิบสาม
ผีอะน่ากลัว แต่ผีก็น่ารักกับเรา <laughs> เขาทำให้เรากลัวแล้วเขาก็มอบความน่ารักให้เราด้วย
<laughs> มากับไดโนเสาร์เลย ไปไหนกันต่อครับ
ไปดูเอ่อประกวด
ประกวด มีซุ้มถ่ายรูปด้วย
เกตการเดินรูปภาพนะครับว่าผีพายนะ
อ่า เรามาถ่าย รูปกันดีกว่าที่ตู้ เย่ ตีอันนี้ก่อน ตอนนี้เราก็อยู่ข้างเวทีเหมือนเดิม
และนี่คือหมายเลขสิบของเรานะครับ
ใช่เรามาดู
น้องเพลงขวัญกับผีนางรำ
ประกวดการแต่งกาย นี่พร้อมความสามารถด้วยนะ
เออ
และถัดมานะครับคือผีอีกตนหนึ่งครับหมายเลขสิบเอ็ดน้องอิง
และในวันนี้ผีตายท้องกลมมาตามหาผัว มาทิ้งลูกทิ้งเมีย ผัวมันก็นั่งอยู่ตรงกลางนั่นไง ทิ้งลูกทิ้งเมีย ปล่อยให้แท้งไม่มาดูแลเลย หนูอยากกลับบ้าน
น่ากลัวจริง
ยังไงแล้ว หนูอยากกลับบ้านตายอยู่ที่นี่มาเป็นสิบปีแล้ว ไม่มีใครมารับเลย แต่ว่าถ้าพี่แจ๊คให้ให้หนูได้รางวัลชนะเลิศหนูจะได้กลับบ้านทันทีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเอาละถึงเวลาในการประกาศนะครับสตูดิโอนะครับหรือว่า The Ghost Halloween นะครับครั้งที่สองตีป่าช้าแตกนะครับผ่านไปแล้วนะฮะในครั้งแรกของเราก็คือการประกวดสุนัขสายพันธุ์ผีต่างๆและตอนนี้นะครับเป็นการประกวดนะครับ
อันนี้ประกวด รอบห้าคนสุดท้ายนะฮะ เรามาดูกันว่า ใครจะได้รางวัลชนะเลิศ ในการแต่งกายผี ของ The Ghost Radio วันนี้
สาย พันธุ์ที่เป็นเด็กจิ๋วมีความสามารถอายุศูนย์ถึงสิบสี่ ปี และนี่คือรอบ final นะครับคือห้าท่านสุดท้ายนะฮะเราจะมีรางวัลนะฮะเพียงอันดับหนึ่ง
น้องเก่งทุกคนเลยนะครับ
สองและสามและชมเชยสองนะครับรองชนะเลิศอันดับสองก่อนครับที่ได้รับเงินรางวัล
อ่า
สองหมื่น บาทได้แก่หมายเลข หมายเลขอะไรครับ หมายเลขสิบครับผีนางรำ เรียนเชิญครับน้องรีครับขึ้นมามอบรางวัลนะฮะและใบประกาศให้กับผีนางรำครับนี่คือ รองชนะเลิศอันดับสองนะฮะ แล้วไปกันต่อเลยนะฮะโอ้ดีใจใช่ไหมครับ
อ่ะเรามาลุ้นกันว่าใครจะได้รางวัลที่หนึ่ง
คิดว่าสิบเจ็ด
คุณพี่เจ้าของแมว
สิบเจ็ดเหมือนกัน เชียร์สิบเจ็ด
นี่ครับลูกสาวเหร หาหนูให้แมวก็ได้ลูกสาวก็ได้
คนนี้ได้ที่สามนะครับ
เลิศมาก
นี
พี่ลีระวังชฎาทิ่มหน้านะครับพี่ลี
่
มองกล้องกลางหน่อยนะครับสุดยอดครับ
อันดับสองคิดว่าใคร
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณพี่ลีครับ
สอง อาจจะเป็นเบอร์สิบเอ็ดนะตอบดี
เราได้ไปแล้วนะครับนี่คือรองชนะเลิศอันดับสองครับหมายเลขสิบนะครับผีนางรำครับและรางวัลถัดมาครับมาพร้อมกับเงินรางวัล
แสดงดีด้วยเบอร์สิบ
สามหมื่น บาทครับนี่คือรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
แต่ว่าสิบสี่ไม่จ่ายค่าเทอมมาสามปีแล้วนะ
กับการประกวดแต่งกายผีเด็กได้แก่ หมายเลข หมายเลขอะไรครับเชียร์หมายเลขอะไรครับสามหมื่นบาทเป็นของใครหมายเลข
สิบเอ็ด
สิบเจ็ดครับผีตายโหงตายเฮียนป่าช้าแตกครับ
โอ้ ย
สุดยอดครับเรียน้เชิญนะครับ
ตอบผิดไปแล ว
ที่หนึ่งเราไปแล้ว
พี่ธรรมชาติครับขึ้นมอบรางวัลครับ ผีตายโหงตายเฮียนนะครับ
ถ่ายวิดีโอ
ผมแบกคู่ได้ดีมากนะครับ
<laughs> ยิ้มให้ด้วย
และที่หนึ่งได้แก่ หมายเลข ที่หมายเลขสิบเอ็ดครับ
เอ้ ยเราดีจริงด้วย
รับรางวัลนะครับ ห้าหมื่น บาทนะฮะ
แสดงดี
เรียนเชิญครับคุณโบครับพร้อมโล่ประกาศ
ตอบดีด้วยนะ
จากทาง The Ghost Radio นะครับและชมเชยของเราครับคือหมายเลขห้าและหมายเลขสิบสี่จริงๆคะแนนเบียดกันมากๆเลยนะครับโอ้โหนี่อยากให้กับทุกคนมากๆเลยนะฮะรับไปเลยครับและนี่คืออันดับหนึ่งของเรา
สุดจริง
สุดยอดจริงๆครับค่ำคืนนี้ขนหัวลุกเลยนะฮะ
เออ
อี สุดยอดมากๆครับเดี๋ยวเดินเชิญพี่แจ็คด้านหน้านิดนึงนะฮะเข้ามานิดนึงครับลูกพี่ครับ อ่าไม่น่าเชื่อมีไมค์สั่งหัวหน้าได้นะครับ ครับผม
สุดจริง
ต้องบอกก่อนว่าทุกคนเก่งมากนะครับแต่แน่นอนครับเป็นเรื่องของการแข่งขันนะฮะมองกล้องคุณพี่ผู้หญิงเลยนะครับขอกล้องสื่อก่อนนะครับ เนี่ยมัดใจคุณให้ได้นะครับหรือว่าการให้โดนใจคณะกรรมการให้ได้นะครับรอบสองครับจะมีเวลาในการ
เราก็ชม ประกวดเด็ก แต่งกายผีเรียบร้อย
present นะครับแต่ละคนเนี่ย
กลับกันนะตอนนี้
ต้องตอบคำถามได้ครับเป็นเดียวได้
ตาเอ๋มีหน้าหมาด้วย
หน้ามาก็พอเธอ
นะครับการที่
เอ้ย อะไรนะมา represent
ที่สถานแขก
ใช่แล้วจ้ะ
ง่วงหรือเปล่าเนี่ย
วันที่เก้าพฤศจิกายนถึง
มาก
<laughs> น่ารักอ่ะ
สี่โมงถึงสี่ทุ่ม
แลบลิ้นให้แม่ก่อน
ทางห้างให้
อยู่
จ้างให้มาเดินทูค่ะ
เออ
แบบเรียกเรียกแบบว่ามานะอะไรอย่างเงี้ย
ทุกด้านนะครับทั้งดูทั้งกลิ่น
โอเคครับสวยมาก
คนนะครับ
นี่แต่งแต่งเยอะมากแต่งเยอะมาก โอเค ตอนนี้เราก็มาจอยงานเรียบร้อยแล้ว
happy ไหมคะ
พอแล้ว happy แล้ว แต่งานมันอยู่ถึงกี่โมงนะ
สนุกนะ สี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม แต่ตอนนี้ หกโมงเย็นหกโมงครึ่งเราไม่ไหวละ บรรยากาศในงานก็มีประมาณนี้นะครับ สนุกมากๆ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้
ใช่แล้วสนุก
เดี๋ยวไว้เรา
เจ็บคอคอแห้ง
ขอ ไปหาอะไรชุ่มคอกินก่อนนะ
โอเค ก็ค่ะ
บ๊ายบาย Auf Wiedersehen
หมดแรงเอาวิดีโอเซน
ไว้เจอกัน อี พี หน้า บาย